สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับอยู่กับพวกเราช่อง
แดก
ตับแตกยา วันนี้มากินอะไรให้เดี๋ยวให้น้องกัดแนะนำหน่อยวันนี้
ซอยจุ
ซอยจุแบบดิบน้องชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อกัส
ชื่อกัดพี่เกต
อี คิว ครับ
เดี๋ยวก่อน
มึงไม่กอไก่วะ
กัดเกต
อี คิว
อีก มึงใส่เฟซยูทำไมเนี่ย
มาตรการประหยัด
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาตรการอะไรวะ กูไม่มี
มาตรการป้องกันโควิด
เออ
เออบรรยากาศวันนี้นะครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยแล้วกันนะครับผมฝากน้องใหม่ทำคลิปนะครับผมนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้วันว่างๆกับพวกเรานะนี่เนื้อสดๆเลยนะครับผมนะฮะผมนะฮะผมนะฮะ อือ
อืม
ตีเป็นตูดเด็กเลย
สดไม่สดดูเอานะฮะ
ครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาลองเสียเสียใช้คำว่าเสียกันสักนิดเสียกันสักนิดจวดอ่ะเดี๋ยวมาลองชิมให้พี่ๆน้องๆดูกันเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะกับซอยจุนะฮะสูตรน้ำจิ้มเด็ดๆวันนี้ก็น้ำจิ้มมีสองอย่างเลยนะครับผมวันนี้ จะเป็นขมกับไม่ขมนะโอ้โห
ครับ
ให้กินอะไรขนาดนั้นเนี่ยนี่เดี๋ยวก่อนก่อนเราจะมาลองชิม กับซอยจุเดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำจิ้มกันก่อนดีกว่าฮะเดี๋ยวผมทำให้น้องชายผมกินก่อนนี่นะฮะอาจจะดูคำใหญ่ไปถามว่ากินได้ไหม
เออ
ถามว่ากินได้ไหมผมบอกเลยว่ากินได้ครับผม
อ๋อ
เอาชิ้นใหญ่เลยเนาะ ชิ้นน้อยจังอะ
เอาเคี้ยวง่าย
ชิ้นใหญ่เลยเออเต็มคำนะครับผมนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับพวกเรานะฮะนะครับผมกับช่องแดกตับแตกก็ฝากกดกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดสับขาด้วยนะครับผม
กดทุก
สับตะไคร้
ใคร
นะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับผมนะฮะช่องเล็กๆเด็กๆสร้างเอาหน่อยนะครับผมนะฮะ
พูดทีไรกูเหนื่อยทุกทีคำเนี้ย
ทำไมมึงถึงเหนื่อยวะ
มามึงไปถามพ่อ
วันนี้เดี๋ยวลองมากินกันดูนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวผมลองเลยก่อนเลยผมก่อนเลยดีกว่าลองเบิงเบิงเบิง บ่าวเท่าบ่าวเท่าทำเหมือนเหมือนพี่บ่าวเท่าครับก็ผมเป็น เอฟ ซี พี่บ่าวเท่านะครับผมนะฮะแรงบันดาลใจในการทำคลิปนี่ก็เพราะพี่บ่าวเท่าเนี่ยฮะ นี่ครับอันนี้เป็น ขมนะครับผมนะฮะคลิปเพี้ยหอมๆเลย
นี่แหละครับที่เขาบอกว่า ขมเป็นยา
หวานเป็นลม
อืมใช่
อะไรอ่ะอืม
อร่อย
อืม
อืม มันเป็นยังไง
อร่อยครับ
น่
อร่อยมาก อ้าว
การจะกินเนื้อครับ
ยังไง
ดิบๆอย่างนี้นี่ต้องสะอาดนะครับถ้าเรากินไม่สะอาดเราจะเป็นไข้โรคหูแว่ว
อะไรวะ
หูดับหูดับ
หูไม่ได้ยิน
นี่กูต้องแก้ให้ด้วยเนี่ยนี่เล่นเองตบเองเนี่ยบ้าหรือเปล่า
อันนี้ห้ามตัดนะเอาไปด้วยชอบ
ตัดห้ามตัด ห้ามตัด
ครับผม
ไม่ต้องตัดตั้งแต่กูมานั่งก็ได้
นะเดี๋ยวเทปนี้ไม่ต้องตัดอะไรสักอย่างนะครับตัดอยู่อย่างเดียว
ครับ
ตัดไปครับ
ตัดเลยครับ
ตัดไอ้เหี้ยนี่ออก
ขอบคุณครับ
อืม อืม บอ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 เนี่ย นี่โส โส
อืม
เนี่ย ก็คิดถึงบ้านนะครับผมกับช่วงนี้ นี่หลายๆท่านถ้าเข้ามาดูแล้วจะคิดว่าพวกเรากิน เป็นเนื้อหรือเปล่าเนื้อครับผมนะฮะ
ใช่
เนื้อเนื้ออะไรครับ
เนื้อหมู
เนื้อหมาครับ จะบ้าหรือไงคุณ อืม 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 นะฮะ
นี่ครับ การกินแตงกวาให้ถูกต้องนะครับก็ต้องกินอย่างนี้ครับ
เป็นยังไงครับ
หลายคนทางบ้านนะครับคุณป้าคุณป้าทางบ้านเอาไปใช้ทางที่ผิดนะครับ
เอาไปทำยังไงครับ
หมายถึงเอาไปต้มกินอะไรเงี้ยไม่ใช่กินดิบๆได้ครับอร่อยอร่อย
แถวบ้าน
มึงคิดอะไรเนี่ย
มึงคิดอะไร
อ๋อโอเค
อ่ะผมนี่เครดิตสำหรับน้ำจิ้มอร่อยๆเด็ดๆวันนี้นะผมให้ น้องกั๊ก แดกตับแตกด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ในวันนี้นี่สุดยอดเลยนะครับผม ขอบคุณ เนื้อที่มอบมาให้ด้วยครับจาก
มอมอฟาร์ม
ครับผมมอมอฟาร์ม ไม่ได้กูจะบอกว่าขอบคุณหลวงพ่อที่ถวายเนื้อมาด้วยนะ วัวหมาที่วัดลดลดร้อยหล่อไปเยอะแล้ว
นะฮะเขาไม่จ่ายมันก็โฆษณาให้เขานะขอบคุณครับ
ครับผม ก็ ส่วนแตงที่ไหนจะเข้าโฆษณาพวกเราบอกได้เลย ส่วนแตง
สนใจเข้ามา
รับโฆษณาแตง อืม
อืม ปากสีโท
อืม
แซ่บวะ
แบบ นี่ครับพวกเรา ไม่ได้มาจากที่เดียวกันนะฮะ นี่น้องนี่ เป็นคนกรุงเทพ
ครับ
ครับผม กรุงเทพเอ็ดกรุงเทพเอ็ด บ่าวเท่าบ่าวเท่า อืม หั่นอย่างเดียวเลยสู อืม อืม จดๆให้พ่อแม่พี่น้องเห็นสักนิดหนึ่งครับผม อ่า เราพร้อมกันเราพร้อมกัน อืมอ่ะหนึ่ง
อืม
อืม อันนี้ผักเราไม่ได้ซื้อนะครับผม แล้วก็มันจะปลูกเองด้วยนะฮะขโมยคนข้างบ้านมา
เนี่ย
ก็ อร่อยจริงวันนี้ ถือว่าหายาก ทีเด็ดเลย อืม
ชิ้นใหญ่ๆครับ
โอ้ อ๋อ โอ้
อืม
อืม อืม อืม นี่นี่เนื้อสดมาก หวานเจี๊ยบ
โอ้ หวานเหมือนใส่น้ำตาลปี๊บ
หวานจนเป็นเบาหวาน
ใช่ ใช่
อืม อืม เผ็ดแซ่บ หั่นเขียว โอ้ น้องกัดวันนี้หั่นอย่างเดียวเลยไม่กินเลย <laughs> ไม่ได้กินเลยกินไม่นานคนหั่น
ใช่
หันไม่ทันคนกิน
ไม่ทัน
ไม่ทันอะไร
ไม่ทันไม่ทันกูเนี่ย มึงไม่กินเลยอะ
<laughs> อืม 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 กัดเป็นเลเลย อืม อันนี้ดีอ่ะ
อืม
ดีมากเลย
แซ่บคือนัวคัก
อืม
คือแซ่บคือนัวแท้
อ่ะ นะฮะอ่าบอกว่า กินดิบ เป็นไรไหม
ใช่
ผมบอกตรงนี้เลยนะฮะ
ไม่เป็น
เป็น
เอ้าไอ้เหี้ย แล้วกูกินมาตั้งนานซะแล้ว
แต่คือเราไม่ได้กินบ่อยๆนะครับผมแล้วก็คิดถึงบ้านกันด้วยอะไรหลายอย่างด้วยนะครับผมก็ มานั่งกินกันนะครับผม ก็หวังว่าพี่น้องที่อยู่ไกลบ้านโดยเฉพาะคน
ร้อยเอ็ด
นี่ นี่ครับผม กินแล้วจะได้ อะไรคิดฮอดคิดฮอดบ้านคิดฮอดบ้าน
คิดฮอด
นะครับผมผมก็ ไม่ใช่คนอีสานนะครับแต่หลงไหลในความเป็นอีสานมากๆนะครับผมชอบมากสาวอีสาน <laughs> อะไรวะเนี่ย
ผมก็ไม่ใช่คนอีสานนะครับ
แล้วทำไมครับ
ผมหลง
หลงคนอีสาน
อืมหลงทางมาทางนี้ไงอ่ะ
ลง ทาง โอเค
เอ้ยคลิปนี้เดี๋ยวตัดตอนนกวิ่งเสียงนกหวีดดัง <laughs> จิตจิตจิต ทำไปทำมา ไอ ผมหมดก่อนแล้ว
บี
<laughs> เอ้ยเนาะ ครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกที่ ครั้งแรกที่กิน น้ำจิ้มก่อนแล้วที่เพี้ยใช่ไหม
อ่ะ
ครั้งที่เพี้ย
ใส่บีผม
ใส่ดีใส่ดีขม
อืม
ขี้เพี้ย ชูรสแล้วก็ อะไรนะน้ำปลาเกลือ
เกลือ รสดี
รสดี
คนอ
คนอ อะไรของมึงเนี่ย <laughs> ใส่อะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้โห
เต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวด้วย
เออ เพิ่มความ
ดีไม่ใส่กระเทียมดองอีกหน่อย
ทำเป็นข้าวต้มเลย
โชว์โชว์โชว์แผ่นโชว์แผ่นเนื้อนะโชว์แผ่นเนื้อ โชว์น้อยนี่
เป็นยังไง
ตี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 
เอ้ย ไอ้เหี้ยกินแรงที่ไหน
แม่งเหมือนอะไรครับ
หมูคิวเอาไหมหมูคิว อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาหารอีสานนะครับ แต่ถ้าอย่างร้อยเอ็ดเนี่ยคุณว่ามีอะไรเด็ดกว่านี้ไหมคุณคุณกัดครับ
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิง นะ อย่างที่เขาว่าครับคารมนะเป็นต่อ
อืม
คาร์
รูปรูปหล่อเอาไปแดกอยู่ดีไม่ต้องสนใจ
คารมเป็นต่อครับผม
ทำไมพี่
รูปหล่อไปแดกฮะ
อืม
แต่สุดท้ายอย่าลืมฮะ
ว่า
คนรวยกินหมดครับผม <laughs> ไม่ต้องห่วงฮะ จะหล่อจะคารมดีแค่ไหน เลยคนรวยหมดครับผม อืม อืม
จะเป็นก้อยแล้ว หั่นเล็กจัด
อืม ผมแข็งเลย โอ้ย
แซ่บครับ
แซ่บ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  นี่ก็สำหรับน้ำจิ้มสูตรน้องกันนะครับผมไม่มีสูตรตายตัวเหมือนกันนะครับผมอย่างที่ อย่างที่บอกว่า
ใช่ครับ
ชอบอะไรก็
ใส่ยังไง
ใส่อย่างนั้น
สูตรไม่ตายตัวครับทำสิบครั้งก็ไม่เหมือนสิบกันสิบครั้งไม่เหมือนกันนะ
ครับผมไม่เหมือนกันครับผม บางครั้งก็อร่อย
บางครั้งก็
หมาไม่แดก
ว่าอะไรครับหมาไม่กินเพียนะครับจำไว้ครับ
อืม
อะไรครับนี่
อืม ดีดีวันนี้ดีจริง บอกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดเราทำกินจุกันอีกแต่ว่า อาจอาจจะจะยังนะอาจจะแต่จะทำแต่จะกินกันบ่อยแน่นอนกับจุ เดี๋ยววันหน้าผมจะทำน้ำจิ้มหม้อหนึ่ง วันนี้ไม่พอเด็ดมากจริงๆครับผมไม่พอแล้วนะ อืม
สูตรเด็ดจากร้อยเอ็ด
ก็แล้วแต่ชอบนะครับผมคำ คำใหญ่คำโตก็แล้วแต่คนชอบนะ
คำโตโต พี่บัง
การกินในบ้านข้อดีนะครับผมคือหลีกเลี่ยงและหนีฝูงบินต่ำได้นะฮะ โอ้ยถ้ากินอย่างนี้นะฝูงบินต่ำบึ้มเลยมึง อืม โอเคไหมฮะ
โอเค
แล้วคุณแต่งตัวอะไรของคุณไม่ดูฤดูกาลคนอื่นเหรอว่าช่องของมั่ง
คุณบอกว่าต้องมีอะไรผ้ากันเปื้อน
อืม
คุณมีผ้ากันเปื้อน
ได้
ผมมีผ้าห่มกันเปื้อน
อ่ะคือพอเปื้อนเสร็จก็เอาไปซักแล้วก็ไปตากถึงจะเอามาห่มใหม่
นั่งทิ้งไว้ไงแหละ
<laughs> สะอาดจริงๆนะ
อ่า อืม
อะไรครับเนี่ย <laughs> คลิปพวกเราอาจจะดูไม่สุภาพนะครับผมก็ตามสไตล์พวกเราอะตามสไตล์พูดดูดีคือสไตล์พูดหยาบๆคือ
อืม อะไรอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็ตัดออกไปแล้วเด้อ <laughs> ตามสันดาน
อืม
เอาเดี๋ยวเอานี้อันนี้เราใส่แทนนะ
ได้
อืม
พูดดีๆคือตามสไตล์
ครับผม
พูดหยาบๆคือ
ตามสันดานก็ได้อะ เนาะ
ตามนิสัยใจคอเดี๋ยวคุณจะบ้าหรือไงเนี่ยมึงก็พูดให้คน
อ๋อ
พี่ป้านะอาลุงปู่ย่าตาทวดเขาดูกันอยู่
ยาย
ขอเสริมนะเมื่อกี้
ว่า
ไม่ใช่สันดานธรรมดาตามกมลและสันดาน
โอ้โห
อืม
กำมลแปลว่า
อืม อะไรอ่ะ
<laughs> นี่ฮะไม่เน้นมุกฮา
เออเน้นเน้นไม่รู้เรื่องเล่นอะไรมาส่งอะไรไม่รู้เรื่อง
นี่คือเสียงกินนะครับ
อืมอ่าเดี๋ยวกิน ขอน้ำหน่อย
อะไร อ๋อ
พอพูดคำว่าน้ำพี่ชอบเฉยชาไงนะ อันนี้ตัดออกไหมไม่ต้องตัดนะ
แบบ ไหนบอกว่าทีแรกคุยกับน้องว่า ครึ่งโลกินกันไม่หมดหรอก <laughs> ตอนนี้จะไม่เหลือ <laughs> ครึ่งโลเหลือแค่นี้โอ้โห
ต้องบอกว่า
เหลืออยู่ขีดหนึ่ง
สดและอร่อยเด็ดจริงนะฮะ
อะไรเหรอครับ
อะไรคือสด
อืม
อะไรคือสด
สดเหรอครับ สดก็ นี่ครับเรียกว่าสด จะพูดว่าอะไรอ่ะ
คุณเอียงตูดที่คุณจะทำอะไรวะ
เริ่มเป็นแล้วครับ
<laughs> เป็นตะคริว
ไม่ เออแป๊บนึง
อืม เพี้ยหมดเลยเหรอ
ยัง
ฮะ
เหลืออยู่
<laughs> น้ำจิ้มหมด
ต้องเพิ่มแล้วแหละ
ดีว่ะอร่อยจริงว่ะ ครับผมไม่เคยกินเลยครับผมคิดว่ามัน
พูดอะไรนะ
ผมคิดว่ามันผมไม่เคยกินเลยนะครับแบบน้ำจิ้มที่เป็นขี้เพี้ยเป็นดีเพราะว่าผมผมทีแรกคิดว่าจะไม่อร่อย คิดพูดตรงๆว่าคิดว่ามันไม่อร่อยแล้วมัน จะจะจะสกปรกหรือเปล่าแต่ ผมกินครั้งแรกวันนี้ผมบอกเลยว่า นี่คือสุดยอดจริง
ครับ
ๆแบบ ผมชอบมากนะครับอันนี้อร่อยมาก อืม อืม
ฮะเนี่ยเราอย่าทำตัวหาให้ท่านผู้ชมเห็น
เมื่อกูไม่ได้หักว่ามึงอะ
อ๋อ
นี่มาทำให้ดูกันสดๆเลยดีกว่าครับผมก็
นี่คือ item เสิร์ฟของเรา
นี่ครับ
อันนี้คือขี้เพีย
อืม นี่โอ้ยตรงนี้ต้องต้องโชว์แล้วนี่
นี่ครับ
นี่โอ้ย นี่ต้มมาเรียบร้อย
นี่คือขี้เพี้ยครับเอามาจากมันสำปะหลังได้ครับ
<laughs> อะไรของมึงเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ต้อง
เดี๋ยวให้น้องกั๊ตโชว์ฝีมือหน่อยครับผม โชว์เลยน้องกั๊ตนะ อันนี้ข้าวตามจีบอยู่นานนะ
เฮ้ยข้าวอะไรวะ
ข้าวคั่ว
แฮ่ ยังไง
ตัดออกตัดออกตัดออก
เออแฮ่
ไม่ต้องตัดนะชอบ เอาแบบสดๆกันอย่างนี้เลยนะ แล้วคลิปหน้าจะเอาที่ไหนทำแมวเหลือตัวเดียวนะ
เดี๋ยวแสบท้องครับ นิดเดียวพอ
ไม่เป็นไร ได้อยู่
พอแล้ว <laughs> เผ็ดแล้วนั่น เผ็ดที่พอเลย
อันนี้นะฮะ
ใครมาวะ
เอาเอา
ใครบอกว่ากินนี่ ผมบอกเลยขาดไม่ได้นะฮะ
นี่ครับ
นี่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ
น้ำตาล อ๋อ
สู้รถ
อ๋อชูรสครับชูรส
สู้รถสู้รถ ผู้ใดมาเนาะ เปิดประตูดิ
กูว่ากูเสียงดังเกินไปแล้ว
ว่าตอนนี้มีแขกมาเยือนนะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นพี่แจ็คแป๊บโฮหรือเปล่า
สวัสดี
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ
เดี๋ยว ประตูมึงดึงไม่ได้ไหมกัด
มึงก็เดินกันแรงดิ
ไม่ได้
โง่โง่
เฮ้ยทำอะไรกันวะ
เดี๋ยว
เป็นเฮียอะไรเนี่ย ทำความ
กำลังทำคลิปอยู่ครับ
Two thousand years later.
ครับผมก็ มาต่อกันแล้วกันนะครับผมเมื่อกี้
ครับ
มีเหตุการณ์นิดหน่อยเผอิญว่า
ครับคำเออ
มี มีท่านผู้ใหญ่ใจดีมาเยี่ยมพวกเรานะครับผมก็เลยแบ่งซอย
ใช่
ซอยจุ ซอยจุ แบ่งซอยจุไปให้กินนะครับผมนะ
อืมภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
ซอยจุข้าเจ้า ครับผมนะฮะ
ครับผม
ก็นี้นี่ทีแรกครึ่งโล
อืม
มาครึ่งโลนะครับผมบอก กินไม่หมดหรอก
เออ
แต่ตอนนี้ต้องใช้คำว่าไม่พอแล้วครับ นะฮะโอ้โหกินกันอย่างนี้ อ่ะมาว่ากันต่อเลย มาว่ากันต่อเลย เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู action แต่ละคนกินเนี่ยสไตล์แต่ละคนดีกว่าเริ่มที่น้องกัดก่อนเลย
มีอย่างครับ
จุจุจุ
อืม แซ่บหลาย
เป็นจังไร
แซ่บครับ
โอ้โห ต่อไปตาตาผม ภาษาอีสานตาผมเนี่ยเขาเรียกว่าไง
ตาคอย
ตาคอยตาค่อยตา ตาค่อยตาค่อย อย่าเสียงดังไงตาค่อยๆ มึงอย่าคิด
อ้าวอ้าวนี่มึงตบหน้าเมกูแล้วนะ
เฮียอะไรมึงมา ตาค่อยไม่เสียงดังโอเคนะเออ
อืม ค่อยตาค่อย ตาค่อยแต่หัวกูไม่ค่อยเลยเมื่อกี้
บอพอบอพอ นี่ผมจะเปิดวิธีการกินจุแบบใหม่นะมาเบิ้งมาเบิ้งนี่
มาดูมาดูมาดู
เรียกว่า
เอิ้นว่า
แซนด์วิช
พับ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 
แซนด์วิช จุ นี่ฮะ จัดเต็มเลย นี่ อืม มันบอแซบวันนี้มันจะแซบวันไหนวะ อืม เดี๋ยว จะบองบ่เห็น อืม
ตดได้ทีนึง
อืม อืม
เมื่อกี้ไม่ต้องเซ็นเซอร์นะเสียงสด
หัวเข่ากู
อ๋อ
กระดูกจะหลุด
หลุดเสียงดังไง
อืมขอบครับขอบครับ อืม อืม ดูน้องผม วิธีการกินให้ยั่วน้ำลาย
ครับผมนี่ครับเขาหยิบนะฮะไม่ต้องครับกำไปเลยฮะอ๋อไม่ต้องไม่ต้องผู้เล่นนะฮะเรากินน้อยๆนะฮะ
น่ารัก
ปึ๊บ ปึ๊บนะฮะ ง่ายๆครับไม่ต้องมีขั้นตอนครับแดกปึ๊บ ดูดนิ้ว ลิ้มรสชาติครับ
เป็นไง
หืม เหม็นมันต้องตีน
ก็ เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์นิดหน่อยนะครับผม
ครับ
เปิดว่า พวกเราทำซอยจุ แล้วก็ มีพี่ ละแวกนี้ได้ยินเขาทำซอยจุ ก็เลย มามาขอเบิ้ง
อืม
เดี๋ยวผมพูดเป็นภาษากลางแล้วเดี๋ยวให้น้องผมแปล ก็เลยมีพี่ข้างๆห้อง
อืม นี่อายข้างๆห้อง
มาขอดู
ขอเบิ้ง
กับการทำซอยจุ
กับการเฮ็ดซอยจุ
มึงอย่าขำดิ
ของพวกเรา
ของของหมู่เฮา
อ่า
ก็เลยแบ่งซอยจุเนี่ยไปกินที่บ้านแล้วก็จะเก็บไปกินตอนเย็นกับลูกๆหลานๆและพ่อแม่พี่น้องให้ทุกคนกินกันเยอะๆจะได้อร่อยๆพร้อมๆกัน
ขาด
<laughs> ไม่แปล
ไม่แปล
มันมันสั้นแปลแปลไม่ได้
ครับผม เดี๋ยวผมจะพูดเป็นภาษากลาง
อืม
เดี๋ยวให้น้องผมแปลเป็นภาษากลางสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้ามึงจะแปลภาษากลางทำไมอ่ะ มึงบ้าปะเนี่ย
อืมวันนี้ก็ สนุกสนาน อืม โอ้ย
เป็นไงคะ
เสียวเนาะ <laughs> อืม สู่มือสู่คน ฮะ
ทุกเวลาทุกคน
อ๋อที่กูพูดเมื่อกี้นะ
ใช่เอา อันนั้นก็จะให้แปล
เอ๊ะบรรยากาศแบบนี้
บรรยากาศแบบนี้
เดี๋ยวให้น้องผมร้องเพลงให้ฟัง
อืมอืม
ทั้งเพลงทั้งเพลง
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่ ไม่ไอ้ก็ไม่เอา
นิดเดียว
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
นะ
ไม่ดีเจ็บคอเจ็บคอ
เจ็บคอ
ใช่
อืม เป็นของทำง่ายนะแต่หากินยาก
ใช่
ซอยจุนี่เพราะว่า
ไม่ค่อยมีคนทำกัน
ใช่มาคลิปคลิปไม่ว่าจะเป็นพี่เพี้ยเอ่ย
อืม
ดีหายากนะครับผมแล้วก็
เออ
หาเนื้อสดอร่อยยากมาก
ไม่ว่าจะเป็นขี้เพี้ยเนื้อสดเอ่อ ขี้เปียก ไม่มีไม่มีไม่มี
มันก็เปียกอะไรทำไมวะ
อืม และแล้วในที่สุดนะฮะ The last ของเราในวันนี้
อืม
คือ
นะไม่เดี๋ยวทีมสุดท้ายพี่ต้องกิน
กลัว
ได้ ทีมสุดท้าย การปิดนี่ต้องอลัง
หืม
ต้องอลัง นี่คนธรรมดาเขาหักผักแดกพี่ไม่ต้องหักผักแดกพี่ใส่ทั้งปากได้กูเชื่อ
ลังเลยอ่ะ เอางั้นเลยอ่ะ
เออผม ท้าอย่างนั้นเลย
โอ้
โอ้
กูสิกามค้างแล้วมั้ง
อืมกูจะกามค้างซะมั้งเนี่ยกูแปลให้ด้วย เป็นไง เป็นยังไง เฮ้ยครับไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อครับพี่ผมอมถ้วยได้เชื่อไหมครับ
ของบอกมึง อืม
สุดยอด
ครับผม หันซ้ายหันขวาครับเนื้อหมดครับไม่ต้องห่วงครับผม หยิบแมวมาดิ
อ่ะไปต่อครับ
อืม เอาวันนี้ก็คลิปแรกของพวกเราแล้วกันนะผมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe พวกเราด้วยนะครับผมกับพวกเราช่อง
แดกตับแตก
เย้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ